เอาแล้วครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กันกับผมที่ช่อง billvor channel นั่นเองนะครับผมวันนี้นะผมเราจะมาทำการลงแรงนะเล่นไต่แรงขึ้นแต้ม 1000 กันนั่นเองนะผมตอนนี้แต้มผมอยู่ที่ 923 นะเดี๋ยวเราจะขึ้นแต้ม 1000 หรือขึ้นไปอีกแรงหนึ่งนั่นเองนะผมฝั่งนู้นมีตัวฮิวถึง 2 ตัวเลยนะ ตัวนี้กับตัวนี้นะผมโอ้โหจบแล้วผมเอาตัวฮิวออกไปแล้วนะคือตอนนี้จะเล่นเป็นสาย damage อย่างเดียวเลย มาตัวแท้งเราก็ตีไปเดี๋ยวเรารอเคาน์เตอร์เขานะ ฟึบมา ฟึบเคาน์เตอร์ แบบ ทำไมมันเบาจังเลย damage เบามากเลยนะไอตัวแวมไพร์ ไป โอ้ยฮิวตอนแรกผมจะรอให้มันตายเองโหไม่ทันเลยเมื่อกี้ลุงนี้ผมเอาไอตัว อะไรนะตัวตำนานไปตบก็จบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าฮิวนะอย่าฮิวนะ เฮ้ย มันฮิวอีกแล้วกดไม่ทัน เมื่อกี้กะรอเคาน์เตอร์ โอ้โหกดไม่ทัน ฝั่งนู้นฮิวได้ฮิวดีเลยนะบอกแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะมันฮิวโกงมากแตกไปเฮ้ยไม่ตายฟึบแตกติดมึนงงไงติดมึนงงตัวนี้ไปงับแป้วครึ่งหลอดสวย อุ้ยฝั่งนู้นตีมาอันนี้ถือว่าเจ็บอยู่นะ รอรอรอไปจัดไปแตก คราวนี้ผมจะไม่ประมาทแล้วนะเดินเคาน์เตอร์สวนอีก ฟึบ เบาอยู่เบาอยู่ ไม่คันครับไม่คัน แค่นี้ ฟึบไป น่าจะติดมึนงงหน่อยนะอุ้ยโดนเคาน์เตอร์อีกแล้ว ฝั่งนู้นได้อะไรอะ attack +3อะไรพวกนี้เด้อ ยังตีเข้าอยู่อุ้ยฮิวไม่ทันจ้า เรียบร้อยฮิวไม่ทันฮิวอากาศไปก่อนนะจ๊ะ ฟึบแตกไปไม่เป็นไรตัวตำนานเราออกลงหน่อยแตกเลยดูนะฟึบครึ่งหลอดไม่รอดหรอกนั่นแหละ ฮิวไม่ทันด้วย รอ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 มาแล้วแวมไพร์เรางับไปเฮ้ยเฮ้ยจะฮิวโดนเคาน์เตอร์ฮิวไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตัวฝั่งนู้นไอตัวที่ผมบอกเก่งอ่ะมันเอาแบ่งเลือดจากเพื่อนมาให้เลือดมันเท่าๆกันนะของทั้งทีมถ้าตัวเหลือน้อยแล้วมันจะดูแบบไม่ค่อยเก่งนะเห็นไหมดู2ตัวฮิวแทบไม่ขึ้นอ่ะเพราะว่าเลือดมันพอๆกันแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรผมชนะแล้วเกมนี้ปุ๊บติดมึนงงอีก เอาไม่ติดมึนงงจบแล้วไป เฮ้ยตอนแรกผมกะจะรอให้มันแบบตายเองอัตโนมัตินะแต่เขาเล่นกดใช้ skill ผมเลยแบบว่าต้องแบบตีเขาไปอะนะ เอาตามความจริงเกมแรกก็ชนะแล้วอะนะ อีก2เกมนะเดี๋ยวเราขึ้นแรง เราขึ้นแต้ม 1,000 แล้ว มาเดี๋ยวเรามาต่อกันยาวๆนะอีก2เกมเพื่อที่จะขึ้นแต้ม 1,000 ให้ได้นะผมหรือขึ้นไปอีกแรงหนึ่งจากแรงบอลนะอันนี้อีกแรงหนึ่งมันเรียกว่าอะไรซิลเวอร์หรือเปล่าเหมือนเกมอื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ดู มา เกมที่2เราเจอกับประเทศอะไรเนี่ย ประเทศอะไรก็ไม่รู้นะผมแต่ฝั่งนู้นดูจะมีตัวโจ๊กเกอร์ตึงๆอยู่1ตัวนะ ตัวโจ๊กเกอร์นี้รู้สึกว่าแจกฟรีหรือเปล่าหรือว่า แจกฟรีในด่านหรือเปล่าหรือว่าผมบังเอิญสุ่มได้เองคนเดียว ถ้าใครรู้ว่ามันแจกฟรีหรือไม่แจกฟรีก็บอกด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราดูกันอีก เกมนี้แล้วอีกเกมหนึ่งนะ เฮ้ยโดนเคาน์เตอร์สวนเนี่ยดูตัวโจ๊กเกอร์คือตีโคตรแรงอ่ะแล้วมันแต่ว่ามันเสียตรงที่ต้องรอไอ้ นามาของเราแบบให้มันเยอะๆนะ คือโดนเคาน์เตอร์สวนแล้วฝั่งหนูเล่นดีมากติดมึนงงแต่ว่า damage ไม่ค่อยแรงมากนะ เหมือนมีตัวแบกแค่โจ๊กเกอร์อ่ะนะคือติด damage แรงมากแต่มันกระจายไง damage เลยไม่ค่อยแบบมันไม่ทุ่มแค่ตัวเดียวแบบตัวเนี้ยดูนะทุ่มจะแบบฟรึบเลยครึ่งหลอด ไป เฟง ติดมึนงงเรียบร้อยคุณผู้ชม เอาแตกแตก เรียบร้อยเฮ้ยเขากด skill แบบเดียวกับผม เฮ้ยติดมึนงงมะนั่นอ่ะเอ้ยติดมึนงงด้วย เอ้ยเขาเคาน์เตอร์อีกแล้วเขาแบบเคาน์เตอร์เก่งมากอ่ะ แต่ว่าถ้าตัวเขาเก่งกว่านี้นะผมบอกเลยว่าเขาน่าจะโหดมาก ฟึบแล้วก็งัดไป ครึ่งหลอดสวย เมื่อกี้ไม่มีออร่าแล้วออกจากตัวโจ๊กเกอร์ฟึบแตกไปก่อน แล้วเราต้องเล่นเป็นแผนนะว่าไอตัวทางซ้ายของผมเนี่ยมันจะช่วยเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเราตีฆ่าเขาได้อ่ะมันจะลดนามาของเขาไป2หน่วยนะ ฟึบฮิวก่อน ตีมารับ damage ไป ติดมึนงงมันอ่ะไม่ติดโอเคสวย เดี๋ยวรอโจ๊กเกอร์เอ้ยเดี๋ยวรอไอตัวผู้หญิงมา อุ้ยโดนเขาเคาน์เตอร์เหรอ ปึ๊บ เกือบแตกนะนั่นน่ะเดี๋ยวรอหมาแตกก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะใช้ skill ตีนะรอแป๊บนึงโอเคแตกแล้วตัวตำนานเราออกลงไปเคาน์เตอร์ส่วนพอดีด้วยฟึบ เรียบร้อยครึ่งหลอดนั่นที่เกินครึ่งด้วยสุดยอด ติดมึนงงไป1ตัวแต่ก็ไม่หวั่นผมแล้วเอาตัวหญิงเข้าไปเตะฟรับ แล้วก็ปึ๊บ Final Attack นะผมชนะไปแล้วนะ เกมที่2ก็ชนะมาแล้วนะผม อีกเท่าไหร่เนี่ยชนะมาแล้วอีกเกมหนึ่งนะอีกเกมหนึ่งจะขึ้นแล้วจะขึ้นแต้ม 1,000 แล้วสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมครับผมต้องขออภัยนะเสียงนกค่อนข้างดังเลยนะมาเดี๋ยวเราต่อกันอีกเกมนึงเกมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นแต้ม 1,000 กันแล้วนะผมเกมนี้ต้องชนะให้ได้นะเพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวไปกว่านี้นะผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ มาฝั่งนู้นเขามีตัวฮิวอยู่1ตัวแล้วก็รู้สึกว่าไอตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย ไอตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันนะมาเข้าอยู่ในเกมแล้ว รู้สึกแหลกๆนะเน็ตนี่ก็โคตรดีเลยแหละ ปึ๊บเขาฮิวเลยโอ้โหเริ่มมาก็ฮิวเลยเขาเสียไปแล้วนะเสียกับการฮิวไปแล้ว ผมรอเขาเอ้ยเขาสลับเหรอเขายอมสลับเลยเนี่ยนะงั้นผมตีเลยดีกว่า ฟึบแตกไหมนั่นอ่ะถ้าแตกลด2นะโอ้ยไม่แตกอีกนิดเดียวเพราะว่า damage ตัวนั้นก็หนักอยู่นะ แต่ทำไมมันไม่ตาย อุ้ยติดมึนงงด้วยฝั่งเราก็ขอส่วนละกันตีมาตีกลับไม่ว่ากันนะ แวมไพร์ไปครึ่งหลอด ฟิบ แล้วก็ เอาตัวผู้หญิงไปตัวนี้เตะแรงมากแตกแน่นอน ฟิล อุ้ยเขาเคาน์เตอร์กลับอีกแล้ว เฮ้ยเขาเคาน์เตอร์อะไรมา ฮะคืออะไร เอาโล่ชนเข้าไปหนึ่งทีเอาเน็ต Wi-Fi หายคุณผู้ชมโหกลับมาแล้วนะโหแหลกจัดตึกตักตึกตักเลยโชคดีกด skill ได้อยู่เคาน์เตอร์ทันฟิล จะชนะไม่ได้เกมเนี้ยโอ้โหบอกว่าจะชนะให้ได้เลยเน็ตแหลกทีเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เขาฮิวอีกแล้ว ยังไงก็น่าจะชนะแหละจากตัวแล้วเราได้เปรียบมากฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยมีตัว damage อ่ะเขามีตัว support แล้วก็ตัวเปลี่ยนการ์ดเยอะไปหน่อยจัดทีมแบบที่ผมจัดตอนแรกคือแบบมันผิดพลาดไปนิดนึงนะผม คือมันก็เล่นดีแหละแต่ว่ามันอาจจะ damage ไม่ค่อยหนักไงแต่ป่วนเกมได้ดีเลย ต้องมีตัว damage หนักจริงๆอ่ะถึงจะเล่นจัดทีมแบบผมได้ ฟึบครึ่งหลอดสวย อันนี้ก็ เอาตัวนี้ไปละกัน เอาเขาฮิวตัวเองเขาเคาน์เตอร์และฮิวตัวเองโหฉลาดเกินฝั่งนู้น ติดมึนงงด้วยนะตัวหนึ่งอ่ะจัดไปเลย ฟิวแตก เอาโล่ชนเข้าไปหนึ่งทีไม่ต้องแหละอีกรอบนะจ๊ะ เรียบร้อยสายฟ้าโชคดีมันแบบไม่ชึกชักชึกชักสายฟ้าแบบทั้งทีมนะงั้นเรียบร้อยบอกเลยเคาน์เตอร์มาเรียบร้อยแตกไอตัวนี้มันเป็นไรเมื่อกี้ ฟึบ เอาไอตัวนี้ใช้ไม่ได้ นี่ไงใช้โชว์เลยคุณผู้ชมดูนะ ปึ้งตั้งโล่ติดอันนี้เอาไว้ป้องกันได้มันจะต้านทานแถวหน้าแถวหลังด้วยหรือเปล่าไม่รู้โดยตำนานปิดฉากไปอย่างสวยงามผมแล้วก็ปึ้งไปเรียบร้อย Final Attack ได้มา3ดาวนั่นเองนะผมเดี๋ยวเรามาดูแต้ม 1,000 กันดีกว่าฟึบจากบอลขึ้นเป็น silver หรือเปล่าใช่ silver ปะใช่จริงๆแล้ว silver V นะผมหรือ silver 5นั่นเองใครอยากให้ผมตามทำคลิปขึ้นแต้ม 2,000 ก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมในที่สุดเราก็ขึ้น silver แล้วนะก็แต้ม 1,700 นั่นเองนะผมแล้วก็เดี๋ยวผมกะว่าคลิปหน้านะจะทำเป็นสุ่มแบบสุ่ม summon สุ่มกาชาอะไรพวกนี้นะว่า ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมอยากดูหรือเปล่าผมจะสุ่มไอ้ตู้ summon อันข้างล่างนี้นะผมนี่นะผมเป็นตู้นี้นั่นเองผมก็มีไอ้ใบอันนี้อยู่10ใบแล้วนะแล้วก็มีไอ้ diamond ไอ้สีม่วงๆอ่ะอยู่ 2,600 แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บให้ได้สัก30ใบแล้วจะมาสุ่มให้คุณผู้ชมดูไหมครับแล้วก็มีไอ้แบบเศษที่เหลือๆอีกอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้หมดเลยถ้าใครอยากดูนะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเลยนะผมเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปถัดไปนั่นเองผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ